Từ học tiếng Việt rồi. Bếp bếp gì?
Bếp than.
Bếp than.
Vâng.
Bếp than. Bếp แปลว่าเตานะครับ แต่ว่า
Bếp than.
ผมสงสัยอยู่คือผมว่า
Hết cả con này.
ทานเนี่ย
Than.
ทานเขาหมายถึงถ่าน
Than.
Bếp เนี่ยมันคือเตา
Bếp than.
แล้วถ่านเนี่ยเหมือนกับภาษาไทยนะฮะ อันนี้เป็นถ่านแบบรวงผึ้งอ่ะผมรู้สึกเหมือนเขาเอาดินไปอัดกับ พวก ถ่านแบบถ่านเข้มข้นถ่านหินอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยถ่านใช้เตาแบบ
Bếp than tổ ong.
นี้ Bếp than นะ
Tổ ong.
โตอัง
Tổ ong.
โตอัง
Ừ. Con ong đốt, con ong đốt.
คำหลังผมไม่เข้าใจ แต่ว่า คำว่าทานเนี่ยมันเหมือนกับคำว่า ทานในภาษาไทยฮะ
Ờ, đúng rồi, đúng rồi. Đúng rồi, đúng rồi.
Đây là than,
Than tổ ong.
đây là bếp,
Bếp
bếp,
than.
bếp than ก็คือ bếp ก็คือเตานะฮะ แล้วทานก็คือถ่านนั่นเอง ซึ่งทานกับถ่านเนี่ยตรงกันกับภาษาไทยเลยนะครับ นะฮะซึ่ง แสดงว่าผมว่าไทยกับเวียดเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันมานานมากเพราะคำว่าทานเนี่ย คำว่าถ่านเนี่ยมันเป็นของใช้พื้นๆนะครับใน ชีวิตประจำวันแต่โบราณนะครับนั้นแสดงว่ามันต้องเกี่ยวข้องกัน แต่โบราณเลยครับถึงใช้คำนี้ร่วมกันครับในภาษาไทยและภาษาเวียดนามครับผม อยู่ที่เมืองซาปาครับ ริมถนนก็นั่ง
Dây này đây này không ngã.
กินข้าวเหนียว